การเจริญอินทรีย์ขั้นอริยะเนี่ยหรืออินทรีย์ภาวนาขั้นอริยะดีอย่างไร อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเราทราบแล้วว่า ด้วยความที่เวลาผัสสะเกิดผัสสะเกิดก็คือตาได้เห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส ถูกต้องสัมผัสด้วยกายรู้ธรรมด้วยใจความชอบใจมันมีโอกาสเกิดขึ้นความไม่ชอบใจมันมีโอกาสเกิดขึ้น และทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ หน้าที่เราคือพอมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องละวางปล่อยทิ้งมันให้ได้เร็ว เร็วจนกระทั่งชนิดที่ว่า เร็วพลันทันทีและก็ไม่ลำบาก นั่นน่ะคืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ อุปมาเหมือนบุรุษดีดนิ้ว อุปมาเหมือนคนกระพริบตา อุปมาเหมือนคนที่แข็งแรงงอแขนที่เหยียดหรือเหยียดแขนที่งอ แล้วก็อีกหลายอุปมา ทำอย่างไรเราจะละได้เร็วขนาดนั้น ส่วนของพระเสขะผู้ยังปฏิบัติ สังเกตไหมว่าพระเสขะเวลามีผัสสะมากระทบแล้ว ก็เป็นเหตุให้ท่านเกิดความชอบใจ เป็นเหตุให้ท่านเกิดความไม่ชอบใจ หรือเกิดทั้งสองความรู้สึก แต่ พระเสขะผู้ยังปฏิบัติอยู่ จะอึดอัดระอาเกลียดชัง ต่อความชอบใจที่เกิดขึ้น อึดอัดระอาเกลียดชังต่อความไม่ชอบใจที่เกิดขึ้น อึดอัดระอาเกลียดชังต่อความชอบใจหรือไม่ชอบใจที่เกิดขึ้น นอกจากเราละได้เร็วแล้วเราก็ต้องเริ่ม อึดอัดระอารังเกียจ เพื่อที่เราจะได้ไม่เก็บอารมณ์นี้เอาไว้ ทีนี้เรามาดูอินทรีย์ภาวนาขั้นอริยะเป็นอย่างไรอันแรก ในกรณีนี้เมื่อเห็นรูปด้วยตาแล้วความชอบใจย่อมเกิดขึ้น หรือความไม่ชอบใจย่อมเกิดขึ้น หรือทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจย่อมเกิดขึ้น เกิดเหมือนกันแต่เป็นอย่างนี้ ภิกษุนั้นหากหวังว่า เราพึงมีสัญญาว่าไม่ปฏิกูล ในสิ่งที่ปฏิกูลอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้มีสัญญาว่าไม่ปฏิกูลในสิ่งนั้นๆอยู่ได้ สิ่งที่ปฏิกูลเห็นให้ไม่ปฏิกูล ก็สามารถทำได้ หากหวังว่าเราพึงมีสัญญาว่าปฏิกูลในสิ่งที่ไม่ปฏิกูล ก็ย่อมเป็นผู้มีสัญญาว่าปฏิกูลในสิ่งนั้นๆอยู่ได้ ของที่ไม่น่ารังเกียจเห็นว่าน่ารังเกียจก็สามารถทำได้ หรือหากหวังว่า เราพึงมีสัญญาว่าไม่ปฏิกูลในสิ่งที่ปฏิกูลและไม่เป็นปฏิกูล ก็ย่อมเป็นผู้มีสัญญาว่าไม่ปฏิกูลในสิ่งนั้นๆอยู่ได้ ของทั้งสองอย่างทั้งน่ารังเกียจและไม่น่ารังเกียจ เราเห็นว่าไม่น่ารังเกียจหรือไม่เป็นปฏิกูลได้ หรือหากหวังว่าเราพึงมีสัญญาว่าปฏิกูล ในสิ่งที่ไม่ปฏิกูล และสิ่งที่ปฏิกูล ก็ย่อมเป็นผู้มีสัญญาว่าปฏิกูลในสิ่งนั้นๆอยู่ได้ ของทั้ง น่ารังเกียจและไม่น่ารังเกียจเราสามารถเห็นโดยความเป็นของน่ารังเกียจได้ หรือหากหวังว่า เราพึงเว้นจากสิ่งทั้งสองคือ สิ่งที่ไม่ปฏิกูลและสิ่งที่ปฏิกูล แล้วเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติมีสัมปชัญญะอยู่ ก็ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขาในสิ่งนั้นๆมีสติมีสัมปชัญญะอยู่ได้ กลายเป็นว่าสามารถทำได้อีกว่าละเว้นจาก ทั้งสองแบบคือทั้ง น่ารังเกียจทั้งไม่น่ารังเกียจเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะได้ นี่คืออินทรีย์ภาวนาขั้นอริยะ ในส่วนของ การ ได้ยินเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูกรู้รสด้วยลิ้นถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายรู้แจ้งธรรมด้วยใจ พระองค์ก็ตรัสลักษณะเดียวกันว่า เมื่อผัสสะมันมาแล้ว ความชอบใจเกิดได้ความไม่ชอบใจเกิดได้ ทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจก็เกิดขึ้นได้ ส่วนผู้มีอินทรีย์ภาวนาขั้นอริยะก็คือ สามารถเปลี่ยน ความรู้สึกได้ ของที่น่ารังเกียจทำความรู้สึกว่าไม่น่ารังเกียจได้ ของไม่น่ารังเกียจทำความรู้สึกว่าน่ารังเกียจได้ ของทั้งสองอย่าง ทำความรู้สึกว่าไม่น่ารังเกียจก็ได้ ของทั้งสองอย่างทำความรู้สึกว่าน่ารังเกียจก็ได้ ของทั้งสองอย่าง สามารถอยู่อุเบกขาก็ได้ ไม่เหวี่ยงไปข้างใดข้างหนึ่ง อันนี้คืออินทรีย์ภาวนาขั้นอริยะ จากนั้นในช่วงท้ายของพระสูตรพระองค์ก็ตรัสว่า อานนท์อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัยเราก็ได้แสดงแล้ว พระเสขะผู้ยังปฏิบัติอยู่เราก็ได้แสดงแล้ว อินทรีย์ภาวนาขั้นอริยะเราก็ได้แสดงแล้ว กิจใดที่ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลผู้อนุเคราะห์ อาศัยความอนุเคราะห์แล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย อานนท์นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง เธอทั้งหลายจงเป็นผู้เพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาท อย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้เป็นคำพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย เมื่อเรารู้แล้วว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเป็นอย่างไรพระเสขะผู้ยังปฏิบัติอยู่เป็นอย่างไรอินทรีย์ภาวนาขั้นอริยะเป็นอย่างไร ต่อไปก็หาที่วิเวกหลีกเร้นทำความเพียรนั่นเอง